เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ย้ำหลายครั้งแล้วว่า นายกรัฐมนตรีรักษาการ หรือ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี หรือนายภูมิธรรมเวชยชัยในตำแหน่งปัจจุบันรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่สามารถ ยุบสภาได้ แต่อย่างที่ผมบอกแหละครับว่า มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ทักษิณชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยคิด เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ย้ำหลายครั้งแล้วว่า นายกรัฐมนตรีรักษาการ หรือ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี หรือนายภูมิธรรมเวชยชัยในตำแหน่งปัจจุบันรองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่สามารถ ยุบสภาได้ นายปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้แสดงความเห็นทางกฎหมายในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เคยแสดงมาแล้วครั้งหนึ่งตอนเดือนกรกฎาคมต้นเดือน ที่ แพทองธารชินวัตร ถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี นายปกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะ กรรมการกฤษฎีกาก็เคยแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ไว้ครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้ 30 สิงหาคม 2568 นายปกรณ์ นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้แสดงความเห็นทางกฎหมายเกี่ยวกับอำนาจของคณะรัฐมนตรีรักษาการท่านใช้คำว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการ ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีรักษาการนะครับคณะ รัฐมนตรีรักษาการ ก็คือทำหน้าที่รัฐมนตรีตามที่เลขาธิการครม.เคยออกเป็นหนังสือเวียนแจ้งให้ครม.ใน ชุดของนายเศรษฐาทวีสินได้ทราบ นายปกรณ์บอกว่า อำนาจของคณะรัฐมนตรีรักษาการโดยระบุว่าอำนาจในการยุบสภาเป็นอำนาจเฉพาะตัวของนายกรัฐมนตรีในระบบรัฐสภา เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ออกความเห็นอย่างชัดเจนว่า โดยความเห็นส่วนตัวผมเห็นว่าทำไม่ได้ อันนี้ตามตำราว่ามา พร้อมทั้งเตือนว่าหากคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาเรื่องนี้ต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบและต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด เนื่องจากเป็นเรื่องที่อาจกระทบกระเทือน เบื้องพยุคลบาท เลขาธิการครม.ประธานโทษครับเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้อธิบายเพิ่มเติมถึงสถานะของคณะรัฐมนตรีรักษาการชุดปัจจุบันว่า การที่คณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเนื่องจากความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเป็นการเฉพาะตัวนั้นแตกต่างจากกรณีการยุบสภาหรือสภาหมดอายุขัย ดังนั้นคณะรัฐมนตรีรักษาการชุดนี้จึงยังคงมีอำนาจเต็มในการบริหารราชการแผ่นดินเหมือนปกติ และไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดที่จะต้องขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในบางเรื่องเหมือนคณะรัฐมนตรีรักษาการในช่วงที่จะมีการ เลือกตั้งใหม่ ส่วนประเด็นอื่นๆนายประกรณ์ชี้แจงว่าการเรียกตำแหน่งรัฐมนตรียังคงใช้ตามปกติ โดยไม่ต้องมีคำว่ารักษาการต่อท้ายและคาดว่าคณะรัฐมนตรีจะมีการประชุมมอบหมายให้รัฐมนตรีคนใดทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีต่อไป ก็คือนายภูมิธรรม นายภูมิธรรมเวชยชัย เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะมาปฏิบัติหน้าที่ รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้ ซึ่ง ถ้ามีการ ยุบ สภา นายภูมิธรรมเวชยชัยจะต้องเป็นผู้ตรา พระราชกฤษฎีกายุบสภาเพื่อนำความขึ้นกราบบังคมทูลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกายุบสภา ไม่ใช่นายภูมิธรรมจะมานั่ง แล้วมีไมโครโฟนหรือจะมายืนบนโพเดียมแล้วมีไมโครโฟนว่า มีอำนาจในการยุบสภาได้และบัดนี้ข้าพเจ้าขอยุบสภา ไม่ได้นะครับ นายภูมิธรรมจะมาประกาศต่อหน้าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ผ่านการถ่ายทอดสดและประกาศว่าจะยุบสภาไม่มีผลตามกฎหมาย เพราะการยุบสภา เป็นอำนาจเฉพาะตัวของนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะต้องทำเรื่อง กราบบังคมทูล ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้มีการลงพระปรมาภิไธยลงนาม ในพระราชกฤษฎีกา ยุบสภา ขั้นตอนจะเป็นยังไงครับ ผมบอกว่าตรงนี้จะชิงไหวชิงพริบกันมากจะเกิดขึ้นในวันจันทร์หรือวันอังคารเมื่อนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และนายทักษิณชินวัตรไม่สามารถโน้มน้าวให้พรรคประชาชนมาลงคะแนนเห็นชอบให้นายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎรได้ ในวันจันทร์หรือวันอังคาร ทักษิณชินวัตรจะสั่งการให้นายภูมิธรรมเวชยชัยผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ตราพระราชกฤษฎีกายุบสภา แต่ก็ยังไม่มีผลทางกฎหมายนะครับ เมื่อตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้วต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นคือจะต้องไปส่งเรื่องที่ พระบรมมหาราชวัง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ นำความขึ้นกราบบังคมทูล ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยจึงจะมีผลตามกฎหมาย ในช่วงที่นายภูมิธรรมเวชยชัย ส่งเรื่องไปถึงสำนักราชวัง ซึ่งขณะนี้ มีความเห็นทางกฎหมายแตกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลหรือนักกฎหมายของพรรคเพื่อไทยทั้งหลายนี่ยืนยันว่า อำนาจของนายภูมิธรรมสามารถยุบสภาได้ แต่ มีความเห็นแย้งจากเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่ง เป็นผู้ดูแลด้านกฎหมายให้กับรัฐบาล เมื่อเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาบอกว่านายภูมิธรรมไม่มีอำนาจ ในการยุบสภาเพราะเป็นอำนาจเฉพาะตัวของแพทองธารชินวัตร ซึ่งนายภูมิธรรมไม่ได้เป็นแคนดิเดตนายก นายภูมิธรรมเป็นผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเพื่อไทยลำดับที่100นะครับ ไม่ได้รับการเลือกตั้ง จากพี่น้องประชาชนเสียด้วยซ้ำ ในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อ นายภูมิธรรมตาพระราชกฤษฎีกาแล้วนำไปส่งที่สำนักราชวังเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของสำนักราชวัง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร50 คน จะลงชื่อ เพื่อยื่นต่อ นายวันมูฮัมหมัดนอมาทา เพื่อให้นายวันมูฮัมหมัดนอมาทา นำเรื่อง ส่ง ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าวันจันทร์ นายภูมิธรรม ตาพระราชกฤษฎีกาตอนเช้า ไปยื่นที่สำนักราชวังก่อนเที่ยง เวลาเที่ยงสส50 คนเขาก็จะลงชื่อกัน แล้วก็จะยื่น ต่อ ประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาและในวันเดียวกันนั้นท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาจะส่งเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ถึงวันจันทร์แหละครับ นายภูมิธรรม ตราพระราชกฤษฎีกายุบสภาวันจันทร์เรื่องก็ส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญวันจันทร์ เมื่อส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญในวันจันทร์แน่นอนครับ เรื่อง ยังมีความคิดเห็นทางกฎหมายแตกต่างกัน ระหว่างฝ่ายหนึ่งเห็นว่านายภูมิธรรมมีอำนาจโดยชอบตามรัฐธรรมนูญสามารถยุบสภาได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะเป็นถึงเลขาธิการ คณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งรับผิดชอบกฎหมายทั้งหลายของรัฐบาลมองว่านายภูมิธรรม เห็นว่านายภูมิธรรมและเชื่อว่านายภูมิธรรมไม่มีอำนาจ ในการยุบสภา ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องวินิจฉัยเรื่องนี้อย่างรีบด่วนที่สุดอาจจะวินิจฉัยวันจันทร์หรือวินิจฉัยในวันอังคารเรียกไต่สวนฉุกเฉินเพราะเรื่องไปอยู่ที่สำนักพระราชวังแล้วรอที่จะต้องนำเรื่อง กราบบังคมทูลต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้พระองค์ท่านได้ทรงลงพระปรมาภิไธย ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องมีคำวินิจฉัย ถ้านายภูมิธรรม ยื่นยุบสภาวันจันทร์ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะวินิจฉัยในตอนเย็นวันจันทร์หรือวินิจฉัยในตอนเช้าวันอังคาร ทีนี้ถ้าวินิจฉัยออกมา ว่านายภูมิธรรมมีอำนาจ ก็สามารถยุบสภาได้ แต่ถ้าวินิจฉัยออกมา ว่านายภูมิธรรมไม่มีอำนาจ นายภูมิธรรมไม่มีอำนาจ การยุบสภาก็จะไม่เกิดขึ้น ส่วนนายภูมิธรรมจะมีความผิดหรือต้องรับผิดชอบตามกฎหมายใดๆก็ต้องไปดูว่าการกระทำนี้กระทำโดยสุจริต หรือกระทำโดยมิชอบจะเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ ก็ต้องว่าไปอีกกรณีหนึ่งในส่วนของอาญา ท่านทั้งหลายครับไม่ง่ายเรื่องนี้ เกมที่พรรคเพื่อไทยเหลืออยู่ในมือ มีอยู่แค่2เกม ที่จะสกัดกั้นไม่ให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกูลได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 เกมที่ 1 คือต้องดึง พรรคประชาชนกลับมาโหวต นายชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จนี่เกมที่ 1 เกมที่ 2 ถ้าดึงพรรคประชาชนมาโหวตนายชัยเกษมไม่ได้ก็จะไปยุบสภา ถ้าเกมที่ 1 ไม่ได้ เกมที่ 2 พรรคเพื่อไทยทำไม่ได้ ดึงพรรคประชาชนมาสนับสนุนนายชัยเกษมไม่ได้ ไม่สามารถที่จะตาพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้ 100% นายอนุทินชาญวีรกูลจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย ทั้งหมดมีอยู่แค่นี้ครับ เมื่อนั้นก็ถือว่าปิดฉากตระกูลชินวัตรถาวรไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าในปี 69 พรรคเพื่อไทย แพ้อย่างราบคาบ แพ้อย่างราบคาบ นี่คือสิ่งที่ผมนำมากราบเรียนกับ ท่านที่เคารพทุกท่านในวันนี้ ให้จับตาดูครับ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ทักษิณชินวัตรจะสามารถพลิกสถานการณ์ จากที่พรรคเพื่อไทย วันนี้แพ้แล้วนี่จะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาดึง พรรคประชาชนมาโหวตเลือก นายชัยเกษม ได้ไหม หรือ จะสามารถสกัดกั้น นายอนุทินโดยการ ยุบสภาได้ไหม มีอยู่เพียงแค่สองทางนี้เท่านั้น ถ้าทำไม่สำเร็จทั้งสองทาง พรรคเพื่อไทยก็ จะล่มสลาย ทักษิณชินวัตรก็ต้องไปลุ้นในวันที่ 9 กันยายนว่า ลุ้นวันที่ 9 กันยายนว่า ตัวเองจะต้องกลับเข้าไปติดคุกตามหมายบังคับจำคุกของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่ในวันที่ 9 กันยายน ถ้าไปศาลแล้วศาลบอกว่าให้ไปติดคุก คุณทักษิณก็ต้องกลับไปอยู่ในคุก นี่ก็ลุ้นกันครับส่วนข้าราชการที่ช่วยเหลือนักโทษเทวดาชั้น 14 ติดคุกทุกคน ติดคุกทุกคน ก็มาลุ้นกันว่าจะผิดเฉพาะราชการ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ หรือแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยหรือจะ ถึงขนาด ทักษิณผิดอาญาในการสนับสนุนให้ เจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดด้วยอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันส่วนคุณทักษิณลุ้นอย่างเดียวครับว่าศาลจะสั่งให้กลับไป ติดคุกตามหมายบังคับจำคุกของศาลหรือไม่ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าหากว่า ดึงพรรคประชาชน มา เลือกนายชัยเกษมไม่ได้ ภูมิธรรมเวชยชัย ไม่สามารถที่จะยุบสภาได้เพราะไม่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ที่ให้นายภูมิธรรมยุบสภา เราอาจไม่เห็น ทักษิณชินวัตรไปศาลฎีกาในวันที่ 9 กันยายนก็ได้ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต